สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับ nicha games สตินะคะเย้วันนี้นะคะนิชาก็จะมา สอนจัดบ้านสีม่วงนั่นเองนะคะมีคนขอแบบเพียบเลยแล้วก็จะมาสอนให้นะคะ แล้วก็มีคนขอให้จัดบ้านหลายสีมากเลยเดี๋ยวทำให้นะคะก่อนอื่นนะคะนิชาจะมาจัดบ้านสีม่วงแต่ไม่มีบ้านม่วงกันคืนมันจะมีบ้านฟ้าบ้านส้มบ้านชมพูบ้านขาวบ้านน้ำตาลบ้านสีอะไรแบบต่างๆนานานานะคะเราก็จะมา จัดบ้านสีม่วงในสีชมพูนั่นเองค่ะในบ้านสีชมพูมันเป็นสีแบบฟรุ้งฟริ้งนะคะก็เหมาะกับสีม่วง เสียใจมากเลยที่มันไม่มีบ้านสีม่วงนะคะ โอเคเราก็จะมาจัดบ้านกันเลยนะคะตอนแรกเราจะเป็นที่เรียน โรงเรียนน้องทีก้า แต่เราก็จะมาจัดให้มันเป็น เอ่อบ้านสีม่วงบ้าง นี่เราก็วางตู้เย็นไว้นะคะไปทำไมไม่รู้นะคะเออ นั่นน่ะสิ นี่คือที่เราจัดไปล่าสุดนะคะแล้วก็ ไม่จัด ก็ลบลบลบก่อนอื่นนะคะเราจะใส่ผนังสีม่วงนั่นเองนะคะ ผนังสีม่วงในที่นี้ก็จะเป็นผนังแบบ มันพื้นนี่นะมันพื้นอะพื้นสีม่วงนะคะห้องนี้อาจจะเป็นห้องนอน นะจ๊ะแล้วก็เอาสิ่งนี้นะจ๊ะน่ารักกรุบกริบ อุ๊ยมันมีหลายม่วงนะจ๊ะเธอมีม่วงสองชั้นด้วยนะจ๊ะเธอจ๋า เอาไงดีคะวู้ สุดยอดแห่งม่วง ม่วงหลายๆเออ มันจะดีเหรอเธอจ๋า ฉันไม่อยากได้ม่วงเนี้ยค่ะทุกคนใครอยากได้ม่วงไหนก็เลือกเองนะคะ เราชอบม่วงเนี้ยมันมีออกเขียวด้วยนะ งั้นก็เอาม่วงนี้สิคะรออะไรอยู่คะ นี่ก็มีม่วงสีม่วงน่ารักมาก เราชอบสีม่วงมากนะแต่สีชมพูก็สู้สีอะไรก็ไม่ได้อ๋อสู้สีเหลืองได้สีเหลืองกับสีส้มเราชอบสีพวกนั้นเลย เราเลิกพูดถึงสีแล้วมาจัดห้องกันเถอะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนะ เดี๋ยวค่อยวางมัน เลือกไฟก่อนนะคะไฟก็จะมีแบบนี้ด้วยนะน่ารักเป็นเทียนนะคะทุกคน แล้วก็มีรูปอุ๊ยเอารูปหอยดีกว่า หอยที่มันมีมุก อยู่ข้างในด้วยนะคะแล้วเราก็จะไปเลือกอืม อันเนี้ยเชลฟ์นะคะ เป็นสีม่วง โชคดีจริงๆที่มันมีสีม่วงด้วย วิตื่นเต้นฮะ ตื่นเต้นทำไมยังไม่รู้เลย เนาะแล้วเราก็ อืม อะไร มันมีกล่องนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็จะเอาของทุกอย่างออกไปก่อนให้หมดนะคะ แล้วก็ค่อยเอาของกล่องเนี่ยไปใส่อย่างอื่นต่อ อันนี้ฉลาดไหมล่ะ ใส่พวกดอกไม้ละกันในห้องนอนก็ใส่ดอกไม้นะจ๊ะ อู้นี่ไง มาต้นไม้ด้วย ต้นไม้ก็เป็นกระถางสีม่วงนะคะ แต่ต้นไม้เป็นสีเขียวนะคะผม นี่ อันนี้ละกัน น่ารัก หาดอกไม้ที่มีสีม่วงติดหน่อย มันคือหน่อยอะทูจ้ะ อันสีม่วงติดหน่อยก็น่าจะเป็นอันนี้แล้วจ้ะ สีม่วงอันชันมากเลยอะ ในเกม Toca มีอันชันไหมเนี่ย <laughs> เราไม่ต้องม่วงเยอะ เพราะเราม่วงน้อย อันนี้คืออะไร เราก็ต้องวางอะไรแบบปิดปิดบังหน่อยนะ มันก็ต้องวางอะไรปิดบังหน่อยนะเธอ เธอคะเธอก็จะไหมคะ เคในกล่องเนี้ยมันต้องมีกบนะคะ เพื่อจะได้เป็นคนรู้ว่า มีกบอยู่ข้างใน แต่มันเป็นกบปลอมนะจ๊ะ <laughs> โอเค น่ารัก น่ารักกรุบกริบป่ะเธอ รู้จักไหมน่ารักกรุบกริบ โอเค แล้วเราก็เอาของพวกเนี้ย ทิ้งนะฮะ เสียดายเหมือนกัน แต่ถ้าเราจะทำอะไรล่ะ เราก็ต้องทิ้งเลยเนาะทุกคน แซด นี่คือวิธีในการทำของฉันนะคะ อย่าลืมไปทำตามกันด้วยนะ น่ารักจริง <laughs> โอเค มันก็จะมีสีม่วงอีกไหม สองอันพอ แล้วก็สีม่วงนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลยจ้า แล้วก็เอาพี่กบมาด้วยนะคะ พี่กบ พี่กบน่ารักอบๆนะคะ พี่กบอบๆ อบมาจ้ะเธอ โอเค น้องก็จะมา เหมา แถวนี้เลย <laughs> แล้วก็วางอันนี้เชลลงมาหน่อย เพื่อแบบ เราจะวางพวกของอะไรแบบนี้ แล้วเราจะพูดเบาทำไม เราก็พูดดังเลยสิคะทุกคน อ่า นี่ก็จะเป็นกล่องใส่อะไร กล่องใส่กับข้าวแล้วกันหิวข้าวนะคะ เออ ไม่ได้หิวข้าวจริงนะ แต่ก็นิดนึงแหละ <laughs> โอเคนะคะ เราก็จะใส่องุ่นนะคะผม องุ่นน่ารักน่ากินน่าทานที่สุดเลย แล้วก็มีอะไรสีม่วง คอนเฟลกคอนเฟลกนะคะ คอนเฟลกมันคือกล่อง มันไม่ใช่ตัวจริง โอเค แล้วก็อย่าลืมน้ำนะคะ น้ำมันมีสีม่วงด้วย อิช ได้ละจ้า ได้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนเอออันนี้ได้ไหมไม่เป็นแบบ อันตรายแต่มันเป็นสีม่วงนะ ไม่เอาบ้านเราจะต้องมีไม่มีสารเคมีมีแต่ของดีๆแบบดีหลากหลายจ้ะ กระเป๋านักเรียนเป็นสีชมพูติดม่วงค่ะ แล้วมีอะไรอีก เธอจ๋ามันมีอะไรอีกจ๊ะ นี่เป็นออกม่วงไหม ก็น่าจะต้องละมั้ง มันก็ต้องออกม่วงทุกอย่างละมั้งจ้ะเธอ นี่ก็เป็นสีม่วงค่ะกระเป๋าเดินทางของเราโอเคเราอย่าเพิ่งตกแต่งเรามาวาง ของกันจ้ะอันนี้ไหม ห้องแต่งตัว ไม่เอา เราจะมีไว้ทำอะไรคะทุกคน <laughs> โอเคโต๊ะแต่งหน้า Closest it all oh oh my god oh my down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  oh my god oh my god <laughs> ฉันเป็นอะไร เอาตู้เสื้อผ้าแล้วกัน ตู้เสื้อผ้าใส่อะไร ตู้เสื้อผ้าก็ใส่เสื้อผ้า แล้วเราถามทำไมเนี่ย ห้องมันสั้นเลยไหมอ่ะ นั่นนะชีนะ โต๊ะเครื่องแป้ง กับ <laughs> โอเคนั้นเราเอานี้แล้วกัน โอเคเกิดความวุ่นวายจากการจัดบ้านนะคะโอเคเข้าเรื่องก่อน แล้วจัดต่อเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์อีกเรื่องนะคะ <laughs> แล้วก็มีแต่พวกพวกพวกโปสเตอร์นะคะโปสเตอร์โปสเตอร์นั่นเอง อยากได้โปสเตอร์ทะเล ไม่เอาไม่เอานี้ค่ะ <laughs> แล้วเราจะมีพื้นที่มาจ้ะเธอ เธอจ๋า โอเคช่างมัน วิธีหลักก็ได้นะจ๊ะโอเค โอเค Sure of course Sure of course of course yes เออ <laughs> โอเคเราก็จะเลือกอันเล็กเลยจ้า อันเล็กไปเลยเพียวๆจบจ้ะ โอเค เราก็จะมาเลือกอะไรที่มันเป็นสีม่วง เออเออสีม่วง เออเออโอเค เข้าเรื่องก่อน มีแบบหอยที่มันมีแบบไข่มุกด้วย อ้าวทำไมมันไม่เข้าเชลฮะ โอเค ไม่มีไข่มุกค่ะ เอ้า โดนหลอกก็สิเรา แล้วก็วางพวกนี้ไปนะคะ แล้วก็แถมยังมีลูกพวกลูกบอลด้วยนะ ก็ไว้ตรงนั้นแหละ ตื่นมาแล้วก็แบบอยากออกกำลังกายแต่เช้านะคะ เราก็จะพูดเบาทำไมฉันเนี่ย โอเค พูดดังๆไปเลยนะคะ ที่คุณได้ยินทั้งสองหูสองข้างไปเลยนะคะทุกคน โอเค แล้วก็พูดดังสนุกก็ขอไปถ้ารำคาญนะคะ ก็เบาเสียงเนาะ โอเค เข้าใจละ <laughs> โอเค คุรุมิก็จะเป็นสีม่วงสีดำ นั่นแหละ เราอยากให้คุรุมิของเราเนี่ยเป็นสีม่วงนะ เพราะว่าน้องจะได้สีม่วงแล้วถ้าเปิดมาฉันเจอคุรุมิคือฉันได้ตุ๊กตาคุรุมิจริง อุ้ยได้ตุ๊กตาเมโลดี้ ถ้าฉันเปิดมาได้ชินามอนฉันได้ตุ๊กตาชินามอนเลย ได้ตุ๊กตาแบบไม่รู้ ถ้าฉันเปิดมาได้ตุ๊กตาคิโลคิตตี้ฉันได้ตุ๊กตาคิโลคิตตี้ ได้ชินามอนเลย โอเค ขอได้คุรุมิใครขี้เกียจก็ได้ทำไมคุรุมิ เออคุรุมิอันนี้มันเป็นสีสีดำนะ หนูเสียหนูเสียใจมากเลยอ่ะ ช่าง ช่างมันเถอะ <laughs> โอเค เราก็จะมาหาไอ้อย่างนี้ โอเค เราก็จะใช้บล็อกสีม่วงนะครับผม วิธีการ วิธีการทำนะคะของเรานะคะก็คือเอาบล็อก บล็อก อืม บล็อกมาต่อต่อแบบเนี้ย โอเคฉันเข้าใจ โอเค สงสัยมันไม่รอดนะคะ เราก็จะวางพวกของเล่นอะไรแบบนี้ไปนะคะ อืมนั่นแหละ แล้วเราก็ต้องมีพวกดัมเบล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 อะดัมเบลดัมเบลดัมเบลเอาเอาพูดดีๆนะ อย่าลืมเอาดัมเบลมาด้วยนะคะทุกคน ดัมเบลของเราจะเป็นสีม่วง สีม่วงโอ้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 ของมันก็มีสีม่วงแล้วนะ ก็อย่าเรียกว่ามีเรียกว่าเยอะเลยแหละ อืม เรา ต้องมีไฟเพิ่มไหม เออแหละต้องต้องมีอ่ะ พวกเราบ้านม่วงเลยนะคะ ก็เราจัดบ้านสไตล์ม่วงมันก็ต้องบ้านม่วงไหมคะทุกคน เปิดไฟยังไม่เป็นสีฟ้าสีม่วงเลยไม่เป็นไรบ้านสีม่วงเราก็ไม่ต้องมีแต่สีม่วงเพราะว่า ว่าอะไร ก็แล้วแต่ก็คือวางเป็นสีอื่นบ้างก็ได้เพราะว่าไม่นั้นม่วงก็จะแสบตาอยู่บ้านก็คือมีแต่สีม่วงเดี๋ยวก็เบื่อ เนาะ เนาะมั้ง โอเคอย่าลืมป <laughs> ไฟคุณไฟ <laughs> ม่วงเต็มตาเต็มเต็มเต็มตา ฉันเห็นแล้วฉันก็แต่งเป็นเพลงหมดเลยนะ เอาลง โอเค ก็ดี เป็นไฟแบบสัญลักษณ์คุรุมิคุรุมิโล คุรุมิโลนะคะ <laughs> คุรุมิโลเลย คุรุมิจังแล้วกัน <laughs> ไฟวางไว้ตรงเตียงใครมานอนตัวเผาเนี่ย ไม่ถึงกับขนาดนั้นหรอกเขาก็ต้องมองก่อนไหม แต่มันก็ไม่ควรวางนะคะทุกคนก็จะมา เขาจะแมะแอะแอะแอ โอเคเราจะวางกันอย่างไร สีม่วงแล้วตรงนี้คือวางอะไรฉันยัง ไม่เข้าใจในความคิดของฉันเลยนะจ๊ะอุ้ยสิบสามนาทีแล้วใส่ห้องเดียวต้องปิดคลิปแน่เลยทุกคนเราไม่อยากปิดคลิปอะเราอยากคุยกับทุกคนต่อ ช่าง เดี๋ยวเราขอจัดห้องนี้ให้เสร็จก่อนนะคะทุกคนขอร้องนะคะ อย่าเพิ่งออกจากคลิปนะคะ เพราะว่าเรากำลังจัดบ้านสวยงามอยู่ต้องรอนะคะต้องรอ รอไปด้วยกันจนกว่านิชาจะจัดบ้านนี้เสร็จอ่า พอแล้วเหรอ แล้วเราก็ต้องมีเก้าอี้ต้องเป็นสี สี สีอีอีสีม่วงนะคะทุกคน โอเคแล้วก็จะวางเป็นพวกคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ มีคอมพิวเตอร์สีม่วงไหมเนี่ย โอเคแล้วก็อยากออกกำลังกายไง นี่พวกกล่องอาหารวางไว้ตรงนี้ พวกคอมคีย์บอร์ดเราเรียกมันอันนี้ว่า pop it นะ มันก็เหมือน pop it นะจริงๆพูดตรงๆไม่เคยล้อเล่น ไม่เคยล้อเล่นจริงดิ <laughs> อุ้ยมันมีที่วางทีวีอีกด้วยนะเจอ เตอจ๋าเตอจ๋า ตู้เสื้อผ้าจำเป็นไหมอะไม่จำเป็น ไม่จำเป็นจริง <laughs> ไม่จำเป็นถึงเราต้องทิ้ง เสียใจมาทุกคนเสียใจมา ไม่ต้องเสียใจนะทุกคน อย่าไปเสียใจอย่าร้องไห้ เอาจามะ โอเค เราก็ต้อง จัด โอเคนะคะทุกคนเราก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะ เอ๊ะเราลืมรูปภาพอ่า ต้องจัดให้สวยงามคือตอนนี้เราต้องเร่งรีบเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมเบื่อนะคะตอนนี้ก็ จริงๆมันต้องหมดเวลาปิดคลิปแต่เรายังจัดไม่เสร็จสักคน โอเคก็นี่ อย่าลืมไฟด้วยนะคะแล้วก็ผ้าเช็ดเท้าไม่มีใครเตือนเลยทุกคน โอเค เสียงเราก็ดังไปจริงๆผ้าเช็ดเท้า ไม่ต้องกระตุกลิ้นผ้าเช็ดเท้าคุรุมิไปเลยจ้า คุรุมิคุรุใจ แล้วก็อย่าลืมไฟนะคะ เอามาดังดาวดาว ไฟก็เราไม่อยากมีดวงนะคะ ดวงไฟนะคะไฟดวง แหละ แค่นี้ทุกคน เสร็จแล้วนะคะห้องของเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนนี่คือห้องของเราเป็นไงน่ารักไหม แต่ ทีวีมันไม่เป็นสีม่วงเลยทุกคน นิชาเสร็จ เสียใจอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาแผ่นซีดีก่อน อย่าเพิ่งออกจะทุกคนเตือนเตือน ขอเตือนว่าอย่าเพิ่งออก ดูก่อนนะคะทุกคน มันอยู่ไหนเนี่ย แผ่นซีดีอ่ะ โอ้ยฉันก็ไปตัวอยู่ตรงนู้นนะมันอยู่ตรงนี้สิเธอ ฮึดเตะฮึดเตะฮึด โอเคทุกคน โอเคนะคะนี่ก็จะเอาเป็นสีม่วงนะคะนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ นี่คือบ้านสีม่วงของเรานะคะเดี๋ยวอย่าลืมไปติดตาม อี พี สองอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบาย